มื้อนี้สิพามาเตรียมโรงเห็ด ชั้นเห็ดของเฮานะคะ มื้ออื่นเห็ดเพิ่นจะมาส่งแล้ว เฮาจะพามาเตรียมชั้นวางสำหรับวางเห็ดค่ะ สองระวางเห็ด เดี๋ยวจะเอาผ้ายางมามัดทีหลังนะคะ เอายางมามัดทีหลัง เดี๋ยวเอาอิฐวางซะเกิน เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เอายางมามัดด้วย บัดนี้มัดให้มันแน่น มัดเอาก้อนอิฐกับลำไผ่นี่มาติดใส่กัน ชั้นเห็ดของเฮา ช่องแรก ช่วงแรกเฮาสิเอาก้อนอิฐก้อนหนึ่งวางซะก่อนนะคะ วางก้อนแรกก่อน แล้วก็จะเอาไม้ไผ่ใส่ ต่อไปช่องที่สอง ความห่างของช่องเฮาสิใส่ก้อนอิฐสองก้อน ความสูงนะคะ แล้วบาดนี้แต่ละช่องเฮ็ดขึ้นไปทั้งหมดนี่สี่ช่อง ความกว้างของช่องเฮาใส่แต่ละช่องคือความกว้างห่างกัน 1 เมตรค่ะ บาดนี้มาพ้อกันกับระบบน้ำของโรงเห็ดของเฮา โรงเห็ดของเฮาเนี่ยบ่ได้ใส่หัวสปริงเกอร์ จะเป็นระบบหัวพ่นหมอก เพื่อจะรักษาอุณหภูมิแล้วก็ความชื้นของโรงเห็ดของเฮาค่ะ โรงเห็ดของเฮาตอนนี้เฮ็ดชั้นเรียบร้อยแล้วนะคะ เฮาจะพามาเบิ่งว่ามันเป็นจั่งใด เสร็จแล้วก็จะเหลือปรับปรุงพื้นที่ตรงทางย่างเด้อค่ะนี่ ก็สิมีหญ้ามีเศษวัสดุที่เฮาเฮ็ดชั้นเมื่อกี้นี่ เฮาก็จะมาเก็บทำความสะอาดออก ปรับพื้นที่ให้มันเรียบ ให้มันเสมอกัน ให้มันเรียบร้อยนะคะ ค่ะ หลังจากปรับพื้นที่เรียบร้อย เปิดน้ำหดให้มันพื้นข้างล่างมันชุ่มชื้นไว้นะคะ เพื่อรองรับเห็ดมื้ออื่นที่เพิ่นจะมาส่งให้เฮาค่ะ สำหรับโรงเห็ดของเฮา ของเฮาเฮ็ดไว้สองโรงนะคะ โรงนี้เสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยแล้ว พร้อมที่จะเอาเห็ดเข้ามาลงแล้ว เหลืออีกโรงหนึ่งที่เฮากำลังเตรียมก็คือโรงนั้นนะคะ เหลือเฮ็ดโครงสร้างพื้นฐานเรียบร้อย เหลือมุงผ้าสแลนแล้วก็หลังคาค่ะ เป็นโรงที่สองของเฮา